สวัสดีค่ะ <laughs> ตอนนี้อยู่ที่อ่างร่องติ้ว อ่างเก็บน้ำร่องติ้วหรืออ่างเก็บน้ำภูกำยาว โซนตียาเคยเปิดร้านอยู่นะคะ ตอนนี้บ่ได้เปิดละ <laughs> พิษโควิด พอดีเป็นอ่าอันนี้คือเป็นวอร์มงาน วอร์มงานลอยกระทงนะคะที่จะถึงเดือนหน้า ก็คือวันนี้เป็นก็มีศิลปินที่เป็น confirm มาก็คือมัมละคนนิกนะคะมาตะกี้เป็นเปิดงานไปละตะกี้พอไปได้เข้าไปโซนข้างในนี่ค่ะ ดูคน คือรถเยอะมาก ยาวเอามาจ้องตีตั้งแต่สี่โมงปลายพุ่นละ ก็คือเหมือนกับเปิ้นมามา มามาลองไฟก่อนค่ะ เป็นวันลองไฟนะประมาณนั้น เอาลูกนั่นไปไหนนะอ๋อหลายลูกอยู่นี่ ก็จะมีเหมือนกับ เปิ่นจ้าวันที่สามสิบตุลานะคะ ก็จะมีแบบว่า เอ่อ จะมีแบบว่า ทำทำเป็นวันฮาโลวีนไปตัวปุ๊บก็จะมีหุ่นอ่าที่เป็นฟักทองอยู่ปุ่นนะคะ นี่ก็ไดโนเสาร์ ปุ่นตะกี้เขาตะกี้เขาอยู่ฟังปุ่นเป็นเป็นตุ๊กตาไอ หุ่นอันนั้นน่ะ โอ้ยเปียก พระเจ้าฝนตก ปุ่นปุ่นปุ่นหุ่น หุ่นไอ้ฟักทอง โอ้ยเขามีหลายลูกอยู่นะ
สวัสดีค่ะทุกท่านหนึ่งช่วงแสงนะคะ
เพราะว่านี่คือครั้งแรกนะคะในภูกามยาวในอำเภอภูกามยาวหรืออาจจะเป็นครั้งแรกของจังหวัดพะเยาด้วยซ้ำนะคะที่มีงานบอลลูนตรงนี้เพราะว่า
ห่างกันหนึ่งช่วงแสงค่ะ ดูแถวด้วยค่ะดูแถวให้ตรงนะคะ
ส่วนมากก็จะเป็นเชียงรายนะคะตีตีสิงห์ป้าก็จะจัดบ่อยทุกปี
ดูแถวให้ตรงแล้วก็เอาคนหน้าเป็นหลักนะคะ
กะ ฟังทางนี้ก็จะไปเจียงไฮ้กับซะเยอะแต่ผู้ซื้อว่าตอน
ภาพออกมาจะได้สวยงามนะคะแล้วก็เพื่อไม่จะโชคโควิดอย่างที่ท่านนายอำเภอพูดนะคะว่าเราต้องร่วมมือร่วมใจกันนะคะ
ถ้าจำประพิษนะคะคือครั้งแรกเลยครั้งแรก ตีว่าจังหวัดพะเยาหรือ และอำเภอบงยาวเนี่ยมีงานบอลลูนนะคะ
และตอนนี้ขอขอเชิญทุกท่านที่เดินอัศจรรย์ค่ะเชิญข้างล่างเลยค่ะ
อันนี้ก็คือลองไฟลองไฟ
เชิญข้างล่างเลยค่ะขอความร่วมมือค่ะ
เอาเป็นบอลลูนเล็กนะคะ เป็นบอลลูนเล็กเอามา เอามาลองไฟเอามาเปิดงานก่อน
มากมายเพราะฉะนั้นตอนนี้เป็นการระเบิดจากภายในสู่ภายนอกเพราะฉะนั้นถ้าทุกท่านนะคะไม่ให้ความร่วมมือ แล้วก็มีการพัฒนาไม่ต่อเนื่อง
โฟโต้
มันก็จะเป็นเช่นเดิมที่หมุนเวียนกันอย่างนี้
กลับรถปุ่นละเจ้าเพราะว่ารอนานมาตั้งแต่สี่โมงปลายปุ่นละ
แต่ในเมื่อเรามีการรวมจุดรวมตัวใจเพื่อความสามัคคี
ให้อยากกลับบ้านปอกกะเลยปาไปที่รถนะคะ
ดรรัชนีสมภาคนนี้น้องท่านอำเภอ
โอ้หลายลูกอยู่เนี่ย อันนี้น่าจะใหญ่อ่ะ
เราก็มีความคาดหวังนะคะว่าปัจจัยภายนอกที่ท่านพระเอกชัยเมตตาเนี่ยเป็นจุดระเบิดให้กับคนรู้จักภูกามยาวต่อจากนี้ไปเราก็จะขับเคลื่อนโดย
ซึ่งนะครับรักษาระยะห่าง
อันนี้น่าจะลูกใหญ่กว่าลูกอื่นๆ
ส่ง มีขอความร่วมมือนะครับสองช่วงแขนครับเหยียดกันให้สุดครับยึดหัวแถวเป็นหลักนะครับ
คือสูงอ่ะสูง
นะครับเพราะว่าแขนแต่ละท่านยาวไม่เท่ากันไม่เป็นไรเอาด้านหน้าเป็นหลัก งูครับงูแถวนี้ไม่ได้เลยครับปรับครับ นะครับ นะครับปรับเลยครับไม่ได้ครับไม่ผ่านครับ นะครับเพราะ นะครับหลังจากลูกแถวเสร็จนะครับเราจะแสดงออกถึงความสำนึกในสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์เราจะร่วมขับร้องบทเพลงสรรเสริญพระบารมีร่วมกันนะครับ
น่าจะหมดละ
รอเรื่องแสง นะครับตอนนี้แสงยัง
โอเคนะคะ
ยังสวยไม่พอ
ก็จะกลับแล้วเจ้าโฟโต้กับ
เหตุผลมีแค่นี้เองนะครับหนึ่งเพราะเราต้องการบันทึกภาพที่
อ่าแฟนรออยู่ที่รถ กับ จากที่ดูแล้วก็บ่ได้มีหยังเพิ่นก็ก็จะมีการเต้นแอโรบิกแล้วก็ทำพิธี
อ๋อเออนี่คือเหตุผลครับรอให้ตะวัน
อ่าถ่ายภาพ
คล้อยลงมาอีกนิดหนึ่ง
เป็นการโปรโมทอ่างานในงานจริงนะคะ ก็ประมาณนี้ก็คือเหมือนเป็นการจำลองงานนะคะ แล้วก็ถ่ายภาพเพื่อโปรโมท มันก็จะมีเป็นชื่องานก็จะเป็น Run and Loy ก็จะมีการวิ่งนะคะวิ่ง
จะไม่แตกต่างภูกามยาวเลยใช่ไหมคะ
ซื้อเสื้อแล้วก็จะได้ตุ๊กตา
ผู้นำ
เรื่องที่เก็บงานเข้ามาก็คือเกิดแถวนี้ขึ้นได้
เอ่อจะได้เสื้อ รู้สึกว่ามันจะเป็นงานเอ่อวิ่งนี่รู้สึกว่าจะเป็น ระดับประเทศนะคะ เพราะว่า ก็สามารถสมัครผ่านในเว็บไซต์ได้ที่ไหนก็สามารถมาวิ่งกับ ภูกำยาวได้นะคะ ประมาณนั้น โอเค ไปแล้วค่ะ น้องมันได้เปิดแล้ว โอ้ย เดี๋ยวคิปเปอร์ฝนตกเจ้า โอเค ไปแล้วค่ะ พอดีเจอปีเขาที่ฮู้จักก็คือเป็นลูกค้าร้านเฮาแล้วเคยเป็นเคยทำงานด้วยกันที่อยู่โลตัส ก็เลยแวะอู้กันนิดหน่อยโฟโต้น่าอย่าล้อแย่เลยนะ <laughs> ไปละไปละ รถจอดปูด นึกภาพบ่ออกในวันงานเลยว่ามันจะเป็นจะได้เพราะว่า เพราะว่ามันเป็นถนนรอบอ่างนะคะ ถนนเลียบอ่างก็คือ มันวิ่งสวนได้ไอ้ถ้าจอดรถเตี้ยมันจอดสองฝั่งมาได้นะ โอ้แล้วคือตัวอำเภอมันอยู่ฝั่งปุ้นเลยอะฝั่งปุ้น อีกฝั่งของอ่างอะค่ะ ยังนึกภาพบ่ออกอยู่เลยว่าวันงานจริงๆ ถ้าคนมันเยอะอะจะเนี่ยจะได้ <laughs> โอเค ดนตรีมาแล้ว เดี๋ยวจะโดนลิขสิทธิ์ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ